สวัสดีค่ะเพื่อนๆหนูเทียนจ๋าจ้าเพื่อนๆแม่จ๋าก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
ไปซื้อปลามาค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ เจ้าสามพันเขาให้สองพันจ้า ซื้อปลานิลนะคะมาปล่อยบ่อเนี้ยจ้า เนี่ยค่ะบ่อบ่อหน้าบ้านเนี่ยค่ะ
ปล่อยไหม ปล่อยเลยเนาะ
อ่าปล่อยก็รอพ่อก่อนสิลูกหนูแกะได้ไหม
แกะได้ เขาไม่ได้มัดแน่น
อืม นี่นาเดชพัด
เนี่ยแกะได้เนี่ย
อ่ะแกะลูกปล่อยไปปล่อยไป นี่ไงซื้อปลามาปล่อยจ้าเพื่อนๆจ้าให้นางเทียนปล่อยจ้า
ย่าแย่
อ่ะมาช่วยลูกปล่อยมาช่วยลูกปล่อยปลา
ย่าแย่ย่าแย่
อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนดิ ตัว
Why?
โอ้ลุงเล่ากวนไปน้องอ้าวหันหน้ามาครับก่อน
ไปเร็วเร็วเร็ว
เพื่อนเพื่อนรอ
เอาเนี่ยนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ถาม เจ้าค่ะ บอกว่าอย่าเล่นเพื่อนเอาครับเพื่อนก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาปลามาปล่อยทีเนี้ยจะเอาน้องพิงมาหวัดดีเพื่อนๆเดี๋ยวน้องพิง
ไปป่าก่อน
อ่า ไปแล้วหนึ่ง
นาเดชกลับไปลูกอ่ะปล่อย
ไปแล้วแม่
โอ้ลืมลืมทายลูกปล่อย
อย่างไว
อ่ะเอามาให้อีหลาปล่อยอีหลาไปปล่อยอีกตัวหนึ่งลูกอีกถุงนึงเอาถุงไว้ทำขยะลูกขยะเยอะบ้านเราอ่ะ อืมเอานางยางที่ดีแปลงกันอ่ะอีหลาเอาแกมา อ่าอ่าอ่าน้องยาย่าหลบไปก่อนเด้อเดี๋ยวทะเลาะกันลูกก็กวนกวนพี่น้องจ้าลูกแม่หวานก็ได้
อ้าว เองไปเลยเหรอ
ไปเลยอู้
เนี่ยนั่นน่ะเห็นว่า
ไปแล้วปล่อยเลย
ไม่เห็นอู้
มันจะตามกันไปเรื่อยๆ
มัน
มันสนุกนะนี่อุ้ยเอาลูกปล่อยปล่อยปล่อย
นะ
ปล่อยปลาจ้าเพื่อนๆจ้าซื้อปลามาปล่อยจ้าปลานิลจ้าลูกปลานิลจ้า จะซื้อสามพันเขาให้แค่สองพันจ้า
โอ้ยได้อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวแม่หวานจะไปล่อซื้อมาใหม่ แม่หวานน่าจะเอาสัก
มาดูมันไปดิ
สักหมื่นหนึ่งอ่ะ
เออมันก็ไปกลุ่มเขาแล้วเล่นเรียนอยู่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยเขาไปเขาดีใจใหญ่เลยเพื่อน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 ไม่เห็นหรอกแต่แม่หวานเห็น มันจะย้อนแสงไหม อุ้ยนะถึงปลาไหมคะ พ่อก็อยากปล่อยเอาปล่อยปล่อยปล่อยแข่งกันปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
มันดูมันไปดิ
โอ้เนี่ย โอ้มันไปโอ้ยเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเขาจะทำถ่ายรูปกันเอออ่ะอ่ะนี่อันนี้พอลุงปล่อยปลานี่อู้ โอ้ยมันไปเป็นทางเลยจ้าเพื่อนเพื่อนจ๋า
เป็นกลุ่มมันแหละ
เออ เห็นไหมคะซื้อปลามาปล่อยจ้า
นู่นมันไปนู่นนู่นมันไป
อืม
อุ้ย
เรื่อยๆเลย
มันก็จะ
อู้
ไม่ได้ไปตาม
แม่หวานว่าจะเอาสามพันจ้าเพื่อนๆจ๋าอุ้ยมันตามหลังกันไปเลยจ้า
สูตรเลยแล้วมันไปเป็นแถวๆมันเป็น เออมันไปเป็นกลุ่มแหละ
เนี่ยมันอยู่ ดูดิเห็นไหม
โอ้
อืม
ไหนไหน โอ้ <laughs> เพื่อนเพื่อนไม่เห็นหรอกค่ะมันเป็นมันเป็นเงาเงาอยู่
น้ำน้ำมันคุณ
จ้ะ
อืมเนาะ
ผมเก็บอะ
อืมมันไปค่อยๆไป
ไปเป็นกลุ่มเลยเดี๋ยวลงไปทั่วไปละ หนึ่งสองสาม
ไปเลยเดี๋ยวเขาก็จะหากินของเขาเอง
อืม
มันบ่ให้มีผัก
นี่นี่มันคือคือข้างล่างมันเป็นตะไคร่อยู่แล้ว ไม่เป็นไรเราให้ไอ้นี้กินอยู่แล้ว
ที่นั้นไปตามใช่ค่าใช่
อืมไป
อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าหนูจ๋า
ดี
ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ณเดชน์ครับสวัสดีครับยาย่าสวัสดีค่ะนั่นน่ะ
มันเป็นไม่มี
มีดเอาไว้นะ ไปแล้วก็แวะซื้อเป็ดนี่ค่ะเป็ดกับส้มตำมากินแต่ไม่ทำคลิปนะคะเนี่ยค่ะเป็ดตัวหนึ่งส้มตำพิเศษด้วยค่ะ จ้าเมื่อยจ้า <laughs> น้องพิงน้องพิงไปเล่นน้ำตาแดง <laughs> ลูกก็ได้น้องมาจ้าน้องมาจ้าลูกลูกจ้าโอ้ยเนาะเนาะบ๊อบล่ะ
เอาอีก เอาอีกสองพันได้อยู่นี่
สองพันได้เขาไม่ให้แม่หวานมาจ้าเพื่อนๆจ้า
ว่าให้เราซื้อเขา
อืมไม่ใช่เขาบอกว่ามันจะแน่นบอเนี่ยขวดก็ยังไม่ได้ขายจ้าเพื่อนๆจ้าแม่หวานลาละนะสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า